ใช่
อันนี้บัตรเดียวกัน
ไม่ก็ว่าจะเปิดทาง
เหมือนกันเลย
เอาขยับมาได้หักละบาท ขยับมาให้ได้หัก5 บาท
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สุนาตุเมภันเตสังโฆ อิดังสังฆัสสะกตินาตุสังปันนัง ยติสังฆัสสะปะทะกลัง สังโฆ อิมังกตินาตุสัง
อายสมะ
อายสมะโตอติชาคาราสา ดาเดยากตินังทาริตุงเอสายติ สุนาตุเมภันเตสังโฆ อิดังสังฆัสสะกตินาตุสังปันนัง สังโฆ อิมังกตินาตุสัง อาจสมะโตกมะ อายสมะโตอติชาคาราสา เดติ เดติกตินังอัฏฐาริตุง เดติกตินังอัฏฐาริตุง ยัสสายสมะโตขมติ อิมังสะกตินาตุสสะ
กตินาตุสัสสะ
กตินาสุสัสสะ อายสมะโต อติชาคาราสา ดาตุ ดานังกตินัง ดานังกตินัง อัฏฐาริตุงโสตุนหัสสะ ยาสนาขมติโสภาสยา ดินนังอิดังสังเคนะ กตินัง กตินาตุสัง
ดิน
นัง
ดินนังกติ
มันจะเป็นวรรคเดียวดินนางอิดังสังเคนะกตินาตุสัง
ดิน
ดินนังกตินาตุสัง
ดินนางอิดังสังเคนะกตินาตุสัง ดิน
ดินนัง ดินนังอิดังไม่ใช่
ดินนัง
ดินนังอิดังสัง ดินนังสัง ดินนังอิดังสังเกนะกตินาตุสังอายสมโตอติชาคารสะกตินังอัตตนิตุง อา มติสังคัสสะตัสมาตุนีเอวเมตังภารยามิ
ผ้าถวาย เอากล่าว
ธรรมดาเนาะเรียนต้องนึก อาชายานะมันไม่ทำให้ทัน
สวดจักทีค่อนข้างแรก
ผู้ให้พระแทนอนุโมทนา ได้ผู้มือของจะมาจะ
เดี๋ยวนะ
นอกจากครับ น่าจะ ประมาณ
สวด
2 ทุ่มก็ได้เนาะ
แต่สวด
กว่า
แต่สวดอภิธรรม
หลังสวดอภิธรรมเนี่ยสวดอภิธรรมเสร็จแล้วครับ
ครับครับ
เสร็จ
ช่วยกันช่วยกันอีก
แกนอนหรือยัง ว่าจะได้
บอกต้นสักด้วยนะ
อะไรครับไปหน่อยไป ช่วยครูบาอาจารย์ตัดผ้ามั่งจะได้เป็น
เอ๋